สวัสดีทุกคนที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้ ตอนนี้เรามาอ่านหนังสือที่จิ้งชัง จิ้งชังเนี่ยมันก็คือห้องประชุมเล็กๆเนาะ เป็น ห้องแรกเลยที่ เราเริ่มต้นที่จะอัดพอดแคสต์ ตอนที่เราทำพอดแคสต์แรกๆอ่ะ คือเราพูดตะกุกตะกักมาก แล้วก็กังวลหลายๆอย่างว่าถ้าโพสต์คลิปไปมันจะมีคนดูไหม แล้วก็ ไม่รู้สิ เรารู้สึกค่อนข้างที่จะแอบอายนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนเราได้ทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ เราออกกล้อง เราพูดคนเดียว หลายๆอย่างมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ว่าผ่านมาสักครึ่งปีแล้ว เรารู้สึกว่าเราพูดเก่งขึ้นนิดนึง แล้วก็ไม่ค่อยตื่นไมค์ขนาดนั้นแหละ แต่ว่าก็ยังตื่นไมค์อยู่ แต่คิดว่าเราสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆ หลังจากที่เรา ฝึกไปเรื่อยๆนะ วันนี้เรา ได้มาอ่านหนังสือห้องแรกที่เราอัดพอดแคสต์ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากที่จะมาแชร์ว่าทำไมเราถึงอยากทำพอดแคสต์ ทำไมถึงเริ่มทำ เพราะว่าในคลิป อี พี ศูนย์เนี่ย เราบอกแค่ว่าเราชอบทำพอดแคสต์ ชอบพูด อยากทำ แต่ว่าไม่ได้เจาะลึกว่าทำไมถึงอยากที่จะทำ คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสมา ลองแชร์ให้กับทุกคนเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ย เรา background พื้นหลังของเราก่อนว่าตอนที่เราเรียนม.ปลายอะ บ้านของเราอะห่างจากโรงเรียน ค่อนข้างไกล เวลาเดินทางไปเรียนทุกวันเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงถึงจะ เดินทางไปถึงโรงเรียนได้ ระหว่างทางที่เดินทางไปที่โรงเรียนในตอนเช้าๆอ่ะ เราจะชอบเปิดพอดแคสต์ฟังตอนอยู่บนรถ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสงบแล้วก็ สามารถหลับได้เวลาฟังพอดแคสต์ก็คือเสียงมันค่อนข้างรีแลกซ์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนไม่หลับอ่ะ เราก็จะได้เนื้อหาที่มันดี ซึมซับเข้าไปใน จิตใจ เพราะว่าเราหลับอยู่ใช่ไหม อ่า เราก็เราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแนวจิตวิทยาอะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกตรงนี้อีกทีนึงนะ เราชอบอ่านหนังสือแนวจิตวิทยาผู้คนต่างๆ พอเราซึมซับอะไรแบบนี้เยอะๆอ่ะ เพื่อนๆอ่ะชอบมาปรึกษาปัญหาต่างๆที่เขาเจอในชีวิตอะกับเรา แล้วเราก็จะให้คำแนะนำกับเพื่อนไป เพื่อนๆน่ะมักจะบอกว่าคำแนะนำของเรามันเหมือนกับฮีลใจเขา แล้วก็มันช่วยเหลือเขาได้จริง มันไม่ได้เป็นคำแนะนำที่ bias หรือว่าไม่ได้เป็นคำแนะนำที่ เกินจริง มันเหมือนกับเราพูด fact กับเขาอะ แล้วเขารู้สึกว่าเขามันไปปรับใช้ มันเหมือนมันทำให้เขาคิดได้ แล้วเราก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ แนวคิดของเราหรือว่าความคิดของเราเนี่ยมันช่วยเหลือคนอื่นได้ เราก็มาคิดว่าเราชอบฟังพอดแคสต์แล้วก็มีแนวคิดที่ดีๆเนี่ย เราสามารถรวมมันแล้วก็ส่งต่อให้กับทุกคนได้ไหม เราก็จะคิดว่าทุกคนใน YouTube อะเป็นเหมือนเพื่อนเราที่กำลังเจอปัญหาต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การใช้ชีวิต หรือว่าปัญหาต่างๆเล็กๆน้อยๆอะ แล้วก็เห็นเราเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ แชร์เรื่องราวต่างๆ แชร์แนวคิดที่เวลาเราเจอปัญหาเนี่ย เราควรที่จะคิดยังไง เราควรที่จะแก้มันยังไง คือเราก็ไม่ได้เป็น expert แล้วก็ไม่ได้มี fact ทางวิทยาศาสตร์งานวิจัยมารองรับอะ แต่มันเป็นเหมือนแค่วิธีคิดที่เราคิดแล้วมันรู้สึกดีขึ้นอะ เราคิดแล้วมัน มันทำให้เราสบายใจ มันทำให้เพื่อนเราสบายใจ แล้วการที่เราทำคลิปลง YouTube เนี่ย เวลาใครมาเห็นเรากำลังเจอปัญหาเนี่ย เขาก็สามารถดูแล้วก็ เออ อาจจะช่วยเขาคิดฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จากคำพูดของเรา เรารู้สึกว่ามันได้ช่วยคน มันเป็นการการันตีว่าเราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะอายุเท่าเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีใบจบ ไม่มี certificate ต่างๆ ในการให้คำแนะนำกับคนอื่น แต่เราก็ได้ทิ้งแนวคิด ทิ้งอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้แล้ว เราไม่รู้เลยว่าอนาคตอะ หลังจากที่เราเรียนจบหรือว่าเราทำงานแล้วอะ เรา เรา เราจะได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับสังคมไหม คือเราคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งมากๆ ถึงจะทำความดีได้ ถึงจะแชร์สิ่งดีๆได้ แค่เราแชร์เรื่องที่มันดีและมัน มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะ แค่นี้เราก็ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้ว เราคิดแค่นี้ เราก็เลยทำ YouTube แล้วก็เผื่อใครที่มีปัญหาเข้ามาดูปัญหาของเขาอาจจะเบาลงสักนิดหนึ่ง เราก็คิดว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้ว อย่างที่สองเลยเนี่ย เรารู้สึกว่าพื้นเพของเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูด เป็นคนที่พูดมากด้วย ถ้าถ้ากับคนใกล้ตัวนะ คือเราชอบอ่านหนังสือต่างๆ โดยเฉพาะวิชาสังคมศึกษาเราชอบอ่านมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าสังคมศึกษาเป็นวิชาที่เวลาอ่านอ่ะ มันทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีขึ้นนะ แบบเข้าใจที่ไม่เหมือนวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์นี่คือเราเรียนรู้แล้วเราเข้าใจว่าทำไมของสิ่งต่างๆเนี่ยมันถึงตกลงพื้น เพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วง แต่สังคมศึกษาเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมมนุษย์ถึงตัดสินใจแบบนี้ เรารู้สึกว่าการที่เราเรียนรู้อ่ะ มันทำให้เรารู้สึกดีอ่ะ เรารู้สึกว่าการเรียนสังคมศึกษาเป็นอะไรที่โหสนุกอ่ะ มันทำให้เรารู้เยอะขึ้น ตอนเด็กๆเวลาเรากลับบ้านมา เราก็จะชอบเอาหนังสือวิชาสังคมศึกษาไปอ่านให้แม่ฟัง แม่ก็จะทำงานไปด้วย แล้วก็ฟังเราไปด้วย แล้วก็จะอ่านอย่างนั้นอ่ะ คือจริงๆเราไม่สนใจด้วยซ้ำว่าแม่เราฟังหรือไม่ฟัง ก็คือเราเป็นคนที่ชอบอ่านสังคมศึกษานะ อ่ะ แล้วก็พออ่านเนี่ย เรารู้สึกว่าพอเรามีความรู้ว่าเราอยากจะแชร์ ถึงแม้ว่าจะเป็นคน introvert อะ แต่ก็อยากจะแชร์สิ่งต่างๆให้กับคนใกล้ตัว เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่เราได้แชร์สิ่งต่างๆให้กับคนที่ไม่ใช่คนรอบตัว แต่ก็เราก็ไม่รู้จักทุกคนอยู่ดี เพราะว่าเราโพสต์ลงไปบน YouTube แล้วมัน random มากว่าจะมีใครเข้ามาฟัง แต่มันก็อาจจะมีคนที่ชอบฟังสิ่งที่เราแชร์ก็ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าการทำ YouTube หรือทำ podcast เนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้แชร์ความคิด แชร์ความรู้กับตัวเอง แล้วก็อาจจะมีคนที่อยากฟัง อาจจะมีคนที่เข้ามาฟังและได้ประโยชน์ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็ได้ อย่างน้อยมันก็ fulfill ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูด อ่ะ ก็คือหลักก็คือพูดได้พูดแค่นั้นเลย อย่างที่สามเลยเนี่ย ก็คือเราได้สานฝันให้แม่ แม่เราเนี่ยเป็นแม่ที่ไม่คาดหวังเลยว่าเราจะเรียนยังไง สิ่งเดียวที่พ่อแม่ของเราคาดหวังในตัวเราคือเรามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เรามีความสุขกับชีวิต แค่สองอย่างนี้จริงๆ ที่เขาอยากให้เราการันตีว่าเรามีในทุกๆการตัดสินใจของเรา ตอนเด็กๆอ่ะ เวลาครูให้การบ้านว่าโตมาอยากเป็นอะไรอ่ะ เพื่อนๆก็จะตอบได้ อย่างเช่นอยากเป็นหมอ อยากเป็นครู อยากเป็นข้าราชการ อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นคนขับรถเมล์ เรามองไปที่เพื่อนๆเนี่ย คือเขารู้หมดเลยนะว่าเขาอยากเป็นอะไร แล้วเราก็ไปถามเขาว่ารู้ได้อย่างไรว่าอยากเป็นอะไร เขาก็บอกว่าพ่อแม่อยากให้เป็น หรือไม่ก็เขารู้สึกว่าเขาเก่งวิชาเนี่ย อย่างเช่นคนที่เก่งเลขเก่งวิทย์เนี่ยก็อาจจะอยากเป็นหมอ แต่เราอ่ะชอบเรียนสังคมศึกษา เราก็มาคิดว่า คนที่เก่งสังคมศึกษาเนี่ยมันทำงานอะไรได้ เออ แล้วเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ตอนเด็กๆก็จะตอบไปก่อนว่าอยากเป็นสัตวแพทย์ เพราะว่าชอบสัตว์ชอบแมว อ่า คิดว่าถ้าเป็นสัตวแพทย์เนี่ยคงจะได้รักษาแมว เออ ก็พอกลับบ้านไปเนี่ยก็ลองถามพ่อแม่ดู พ่อแม่ก็ตอบเหมือนเดิมว่าเป็นอะไรก็ได้ อยากเป็นอะไรล่ะ เราก็ไม่รู้อะ แต่ว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อแม่จะตอบว่าอะไร เราก็คะยั้นคะยอให้พ่อแม่ตอบ แล้วแม่เราก็ตอบว่า ถ้าเป็นนักข่าวได้ก็คงดี เพราะว่าจะได้เห็นเราทำงานทุกวัน ทุกครั้งที่เปิดทีวีมาก็จะได้เห็นเราพูด เห็นเราอ่านข่าว มันคงจะดีมาก เพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันน่ะ แต่ก็ได้เห็นกันตลอด ได้เห็นว่าลูกสาวอ่ะกำลังทำงานอยู่ เรารู้สึกว่าเป็นคำตอบที่มันทำให้เราจำมาจนถึงตอนเราโตอ่ะ แล้วถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เดินทางสายนักข่าว แต่เรารู้สึกว่าการที่เราทำพอดแคสต์อ่ะ มัน fulfill ความต้องการตรงนี้ของแม่เราเหมือนกันนะ แม่เราอ่ะสามารถเปิด YouTube มาแล้วก็เห็นคลิปของเรา เห็นเรากำลังพูด เห็นเรากำลังทำงาน เห็นเรากำลังแชร์สิ่งต่างๆ ที่มันดีให้กับสังคม เรารู้สึกว่าเป็นเพราะแม่เลยที่ทำให้เราอยากที่จะทำพอดแคสต์ ที่เราตั้งกล้องมา เราคิดว่าท้ายที่สุดถึงแม้ว่าจะไม่มีใครดูคลิปของเรา จะไม่มีใครดูพอดแคสต์ของเราอะ เราก็ยังการันตีได้อย่างหนึ่งว่า อย่างน้อยจะมีหนึ่งวิวจากแม่ของเรา มีหนึ่งไลค์ หนึ่ง subscribe ที่ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราทำพอดแคสต์ต่อๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าตราบใดที่พอดแคสต์ของเราอ่ะยัง fulfill สามอย่างเนี้ย ไม่ว่าช่องของเราจะไม่แมส แม้ว่า อ่า จะไม่มีใครดู เราก็คงจะทำต่อไป สามอย่างนั้นก็คือ หนึ่ง เราได้แชร์ความคิดที่ดีๆให้กับสังคม สอง คือเราได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูด และสาม คือแม่ของเราดูพอดแคสต์ของเรา แล้วก็เห็นว่าลูกสาวของเขาอ่ะมีสุขภาพที่แข็งแรง กำลังแชร์สิ่งต่างๆที่ดีให้กับสังคม นี่ก็เป็นสามเหตุผลหลักๆที่เราอยากทำพอดแคสต์ แล้วก็ทำให้เราทำพอดแคสต์ขึ้นมา ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เรามาเจอกัน หวังว่าเราจะได้มีโอกาสแชร์ความคิดดีๆ แชร์เรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันของเราให้กับทุกคนได้รับรู้ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไป บ๊ายบาย